สวัสดีครับ เจอผมเกรียงไกรสมาร์ทคอนโทรลนะครับ วันนี้เรามาทำการ รู้จักอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งใช้ในการ control ระบบน้ำนะครับ ซึ่ง ชื่อว่า Solenoid Valve นะครับ หรือบางตัวนี้นะครับ Solenoid Valve อันนี้ก็เพิ่งซื้อมาใหม่ๆนะครับ เรามาเรียนรู้นะครับ ขั้นตอนการติดตั้งเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนที่จะไป ดำเนินใช้งานจริงครับ นี่ก็แกะจาก พลาสติกใหม่ๆนะครับ ยี่ห้อตรงนี้นะครับเป็น <coughs> ยี่ห้อเรนนะครับ Made in Italy นะครับ เป็นเขาใช้ชื่อว่า Electric Valve with Flow Control นะครับ ทีนี้การทำงานของตัว Solenoid Valve นะครับ ตัวนี้ตัว Solenoid Valve มาดูว่ามันทำงานยังไงได้บ้าง นะครับเขาก็สภาพที่ซื้อมาแล้วแกะจากซองนะครับ ก็จะเป็น หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเกลียวในนะครับ เกลียวใน อันนี้สเปคของเขานะครับเป็น 3/4 นิ้วนะครับ สเปค 3/4 นิ้วนะครับ ตรงนี้ นี้ มีอะไรบ้างนะครับ ส่วนประกอบนะครับ ก็มีฝั่งที่เป็นน้ำเข้านะครับ แล้วก็ฝั่งที่เป็นน้ำออก ดูได้ยังไง ดูได้จากลูกศรนะครับ นี่จะเป็นลูกศร มาแกะดูนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เรามาเรียนรู้กัน อุปกรณ์ ตัวนี้นะครับ เป็น คอยแม่เหล็กนะครับ ในนี้เป็นคอยแม่เหล็กนะครับ เป็นคอย นะครับ เพื่อที่จะทำงาน แทนแม่เหล็กนะครับ ก็ส่วนนี้ก็ เป็นเหมือนเครื่องมือนะครับ เป็นทูในการถอดชิ้นส่วน จริงๆเอามือ หมุนตรงนี้ได้นะครับ แต่มันยุ่งยากก็ต้องใช้แรงเยอะ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่ามีมาเพื่ออะไร เพราะว่าในตรงนี้ก็จะเขียนว่า on off นะครับ มันก็เอามาขันนะครับ เป็นเครื่องมือขัน ถอดชิ้นส่วนออกมานะครับ จะเห็นว่าอันนี้คือชิ้นหนึ่งนะ ชิ้นหนึ่งหน้าตาเป็นประมาณนี้ นะ อันนี้ก็โชว์นี่เป็นคอยนะครับ เป็นคอย นี้มี แท่งแม่เหล็กเล็กๆพร้อมสปริง แล้วก็พลาสติก ด้านบนนะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้ จากนั้นเรามาดู คอนเซ็ปต์ของเขานะครับ ขั้นตอนทำงานของเขาก็คือ ตัว ตัวทางด้านน้ำเข้านะครับน้ำเข้าตรงนี้จะเป็นการปรับแรงดันน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ น้ำก็จะเข้ามานะครับน้ำก็จะเข้ามานะ โฟผ่าน วาล์วที่สามารถปรับแรงดันได้ปริมาณน้ำได้นะครับก็จะ วิ่งมา ตรงนี้นะครับกระบอกตรงนี้ แล้วก็วิ่งลงด้านล่างครับ ทีนี้ ที่เห็นเป็นไซส์ขนาด 3.4 นิ้วตรงนี้นะครับมาดูว่า รูจ่ายน้ำของเขานะครับประมาณไหนไม่รู้ว่ามองเห็นบ้างนะ เนี่ยเล็กๆนี่ครับ เล็กๆเนี่ยฮะ ก็ประมาณ นี้นะครับเส้นประมาณนี้นะครับเป็นรูเล็กมากเลยนะครับหรือจะดูอีก เปรียบเทียบตัวหนึ่งก็คือประมาณนี้รู ของเขาครับ เล็กมากนะครับ นี่คือ เพื่ออะไรนะครับก็ น่าจะเป็นการที่ทำให้มันถอดได้เนี่ยข้อดีของเขาส่วนหนึ่งก็คือ สามารถที่จะเวลามีสิ่งอุดตันพลาสติกตามจุดตรงจ่ายน้ำเนาะ มันก็สามารถที่จะทำให้ เรียกว่าถอด ทำความสะอาดได้นะครับนี่ นะ อันนี้ขันเข้าไป นี่ก็แถมเครื่องมือมาให้ แน่นแน่นแล้วก็ ฝากไว้ที่นี่แหละกันหายเนาะ แล้วตัวโซลินอยด์เองนะครับมาดูโครงสร้างของตัวโซลินอยด์เองซึ่ง มาพร้อมกับ2ชิ้นส่วนเนาะตรงนี้จะเป็น ถ้า ตรงนี้จะเป็นแกนคอยนะครับคอยลวด นะทางหน้าที่เป็นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เพราะน้ำที่ไหลผ่านเข้ามานะครับ มันก็จะขึ้นมา ข้างบนนะครับแล้วก็ไหลลงรูข้างล่างนะครับน้ำจะออกตามรูด้านบนตรงนี้นะครับด้านข้างตรงนี้นะ เนี่ยด้านข้างตรงนี้ก็ไหลขึ้นมานะครับตามช่อง แล้วก็จะไหลลงรูข้างล่างแล้วก็ออกตรงนี้นะเห็นว่ารูเล็กมากเลยนะครับ เขาจะ ปิดโดย ตัว ด้วยแรงดันของน้ำที่ขึ้นมานะครับแล้วก็ลงรูด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันของน้ำเนี่ยก็จะทำการดันตัวนี้ลงด้วยนะครับตัวพลาสติกแกนปิด นะเพราะกรณีที่ยิ่งน้ำแรงก็ยิ่งปิดแรงตามตัวนะครับ ตรงนั้นนะครับ จากนั้นปุ๊บ นะครับอันนี้ก็คือการใส่คืนกลับคืนสู่สภาพ อันนี้หมุนได้นะครับหมุนได้ หมุนได้ ผมประกอบไปก่อนเนาะ ทีนี้ ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งนะครับ ต้องเลือกใช้ระบบไฟให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าไฟตรงนี้นะครับ เป็นไฟสเปคของเขาเขียนมา เป็น 24 โวลต์นะ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติม 24 โวลต์ 24 โวลต์บ้านเรานะครับ มันจะมี 24 โวลต์ที่เป็น DC นะครับ ไฟกระแสตรง แล้วก็ 24 โวลต์ที่เป็นไฟกระแสสลับ ทีนี้ ตัวคอยตรงนี้ครับ เขาใช้ไฟ 24 โวลต์ที่เป็นกระแสสลับนะครับ เพราะอะไร เพราะบางตัวบางอุปกรณ์นะครับ ใช้ไฟกระแสตรงทำงานนะครับ ไฟกระแสสลับทำงานนะครับ แล้วถ้าเกิดเราได้มาตัวนี้มันไม่มีคู่มือมาให้นะครับ มาแบบซองเปล่าๆไม่บอกอะไรครับ ดู ไม่บอกอะไรมากมายนะครับ ก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สังเกตได้ว่าถ้าเกิดไฟสายไฟที่มันออกมาจาก ตัวคอยนะครับ เป็นสีเดียวกันนะครับ เป็นสีดำทั้งฝั่งเส้นแรกเส้น2นะเส้นที่1เส้น2เนี่ยเป็นสีดำเหมือนกัน อันนี้ มันได้ว่าอนุมานได้ว่า 100% นะครับแทบจะ 100% นะครับ เป็นกระแสสลับนะครับ ก็ไม่ได้เลือกขั้วอะไรนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย นี่นะครับ แต่ถ้าฝั่งนี้เป็นสีดำนะครับ ฝั่งนี้เป็นสีแดงนะครับ อันนี้อย่าเลือกใช้ไฟแล้วว่าเป็น DC นะครับจากกระแสตรงนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะต่อไฟกระแสสลับนะครับ 24 โวลต์เข้ากับคอยนะครับ ก็ต้องนึกภาพบอกว่าเราต้องไป หาหม้อแปลงนะครับหม้อแปลง 220 โวลต์ นะครับ 220 โวลต์ แล้วก็แปลงลงมานะครับ ที่ 24 โวลต์นะครับ ซึ่งดูจากสเปคตามอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้จะใช้ กระแสที่ 200 มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งจะให้ชัวร์หรือว่า ให้มันเสถียรนิดนึงก็ มาใช้สัก 50โทษทีนะฮะ500 มิลลิแอมป์หรือว่า 1,000 มิลลิแอมป์นะครับ 1 แอมป์ก็ได้นะครับ ก็จะเพียงพอในการใช้งานครับอันนี้คือหลักการทำงานนะครับ อันนี้ก็ปรับแรงดันนะครับ อันนี้เข้าฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้ ออกฝั่งนี้นะครับ ปรับแรงดัน น้ำก็จะไหล flow เข้าผ่านตัว สามารถที่ปรับแรงดันได้ ผ่านตัววาล์วนะครับ เป็นลิ้นวาล์วปิดเปิดแล้วก็ไหลออกฝั่งนี้นะครับ ทีนี้ในการ control นะครับ เราก็จะเห็นว่า เรามีหลากหลายวิธีการ control ครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะขอแนะนำอุปกรณ์เสริมนะครับ ในการ control ซึ่งเป็นตัวบอร์ดนะครับ ที่มีขายใน Lazada นะครับ เป็น Smart โทษทีครับเป็น ถ้าไป search ใน Lazada นะครับ จะเห็น FLCK 901 นะครับ FLCK 901 เอามาใช้ในการ adapt ใช้งานนะครับ เกี่ยวกับ ระบบ วัดความชื้นในพื้นดินนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ จะทำการคลิปเอาตัว FLCK นะครับ มา วัดความชื้นในพื้นดินนะครับเขาจะมี แนะนำเพิ่มเติมก็ได้นะครับเขาจะมี 3 ตัวรับสัญญาณ 3 จุดนะครับ 3 เส้นนะครับ เส้นที่เป็น common นะครับ เส้นที่เป็น common เส้นล่างนะ ถ้าจะไล่กันนะครับเอาไล่ชุดนี้นะครับ 3 นี้ก็จะเป็น common low high นะครับ อันนี้ จริงๆบอร์ดเนี้ยเอาไปใช้กับ อุปกรณ์ที่เป็น วัดระดับน้ำนะครับ ในแท้งนะครับ ควบคุมปั๊มขึ้นแท้งนะครับ แต่ ลองเอามาประยุกต์ใช้ในการ วัดความชื้นในดินก็ทำงานได้ดีสมควรนะครับ ก็คือตอนนี้ก็จะเป็นตำแหน่งวัดเซ็นเซอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟ บวกลบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรีเลย์นะครับ contact relay เราก็สามารถที่จะเอาเส้นหนึ่งมาต่อรีเลย์ นะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งของรีเลย์ก็ต่อเข้าระบบไฟหม้อแปลงนะครับ เพื่อที่จะเอามา control อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานของเขานะครับ ถ้าเอาไปใช้ในการวัดความชื้นนะครับ ตัวนี้เองก็จะสามารถที่จะ วัดความชื้นจากพื้นดิน ถ้า มีความชื้น น้อยนะหรือว่า น้อยเกินกำหนด ที่เซ็นเซอร์สามารถที่รับได้นะครับ ระบบ วาล์วก็จะปล่อยน้ำนะครับ ให้ทำงาน สเปคของตัวนี้นะครับ ใช้แรงดันบาร์ที่1ถึง10 บาร์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเหมาะสำหรับมุมมองผมนะครับ ก็จะไปใช้กับปั๊ม automatic ได้นะครับ ปั๊ม automatic ปั๊มที่เป็น auto นะครับ ซึ่งสามารถที่จะ จัดการแรงดันในท่อน้ำได้ดีนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ แต่ถ้าจะใช้บอร์ดตัว FLCK 901 นะครับ สามารถที่จะเลือก control แบบนี้ หรือจะสามารถที่จะไป control